สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านเด่นเจริญยนต์เด้อ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร วันนี้มีรถไถนาเดินตามนะครับโครงหมีคูณเด้อติดสติงเกอร์โครงรุ่งเพชรโครงหมีคูณนะครับ สภาพสวยๆหางไม่มีรอยเชื่อมคูโบต้า RT 100นะครับผม สวยๆนิ่มๆเก็บสีใหม่ครับ พร้อมใช้งาน RT 100ครับผม ไฟหน้าติดปกติครับหม้อน้ำไม่มีรั่วเครื่องเดินเบาปกติ เดินหน้า2เกียร์ถอยหลัง1เกียร์เด้อโครงหมีคูณ ล้อเหล็กหนาๆครับผม นิ่มๆสวยๆ ไฟหน้าติดปกตินะครับ เดินหน้า2เกียร์ถอยหลัง1เกียร์ครับ พ่อเดินหน้ามาจอดตรง เครื่องนิ่มครับผม เครื่องเดินเบาปกตินะครับผม มันเครื่องดันดีในรอบเดินเบา RT 100สวยๆนิ่มๆ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับเก็บเงินปลายทางได้เลย ล้อเหล็กหนาๆอยู่ครับผม เด่นเจริญยนต์นะครับ 0807595778 สนใจสอบถามได้เลยครับ โอเคนะครับ